คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับกับเกมบัวไคนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครจิฮิโร่กันนะครับนะโดยจิฮิโร่เนี่ยจะไม่ใช่ตัวละคร limited เป็นตัวละครปกติเราจึงสามารถเปิดหาตัวของจิฮิโร่ได้ครับผมถึงแม้จะหมดในส่วนของ pick up ตู้กิจกรรมไปแล้วก็ตามนะโดยจิฮิโร่เนี่ยนอกจากการเข้ามาแล้วนะครับผมก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอันนึงเลยก็คือกิจกรรมเปิดกาชาสูงสุดฟรี100 ครั้งนะครับผมโดยสามารถเปิดรับได้ครับผมนักเรียนฟรี10 ครั้งต่อวันนะครับนะโดยตู้ที่ส่งมาตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เพิ่ม rate หรือตู้ปกติก็ตามนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถเปิดหา จิฮิโร่ฟรีๆได้เลยนะครับนะโดยเราสามารถทำการสะสมได้นะครับผมนะจนถึงวันที่ 20 กันยาเวลา 8:59 น.นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะสะสมไปรอกดตรงส่วนนั้นก็ได้แต่ย้ำนะครับว่าอย่าเก็บนานเกินเพราะว่ามันสามารถเก็บสะสมได้แค่ถึงวันที่ 20 กันยานี้เท่านั้นนะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของงานหลักของ จิฮิโร่นะครับโดยตู้ของจิฮิโร่ครับผมจะเอาไว้รับมือบอสฮอนนะครับผมซึ่งทางช่องเราได้ทำการทำคลิปสรุปแนวทางการจัดทีมบอสฮอนเรียบร้อยแล้วนะโดยบอสตัวนี้มีจิฮิโร่ครับผมเป็นตัวหลักเลยที่เป็น top tier ในการรับมือนะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวของจิฮิโร่เนี่ยถ้าจะอัพนะครับผมนะ skill ต่างๆรวมถึงเทคนิคการเล่นนะครับผมรับมือกับบอสเนี่ยเราต้องทำยังไงกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่า โดยสกัดของจิฮิโร่ครับผมจะเป็นตัวละคร special นะ3ดาวนะครับผมนะโดยเป็นกระสุนเหลืองนะครับผมกระสุนเหลืองนะเกราะก็เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันในเมืองนะครับผมสีเขียว ในกลางแจ้งครับผมสีแดงและในอาคารจะเป็นในส่วนของสีเหลืองนะครับ เรามาดู skill ต่างๆของตัวของจิฮิโร่กันก่อนเลยอย่างแรก ค่า cost 3นะครับผมนะสร้างความเสียหาย 412% ของพลังตีแก่ศัตรู1ตัวหากเป้าหมายเป็นประเภทเกราะหนักครับผมจะเสริมในเรื่องของการติดสถานะ stun นะครับผมเป็นเวลา 7.5 วิเอาง่ายก็คือค่า cost 3สร้างความเสียหาย 412% อันนี้ชัวร์ๆละนะแต่ถ้าเกิดศัตรูเป็นประเภทเกราะเหลืองด้วยเนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของ stun นะครับผมนะเป็นเวลา 7.5 วิซึ่งถือว่านานมากนะ stun ตรงส่วนนี้ดังนั้นจิฮิโร่เนี่ยไม่ใช่สายในการสร้างความเสียหายแต่เป็นสถานะ stun หรือสถานะ CC นะครับ skill พื้นฐานครับผมนะลดค่าพลังโจมตี 32.2% แก่ศัตรู1ตัวนะครับผมนะโดยศัตรูตัวนั้นจะเป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด ทุกๆ30วินะครับผมนะระยะเป็นเวลา23วินาทีดังนั้นเนี่ยทุกๆ30วิเนี่ยเราก็สามารถลดพลังโจมตีนะครับผมนะเป็นเวลา23วิก็ถือว่าเฮ้ยนานใช้ได้เลยนะ มาดูส่วนของ skill ติดตัวกันบ้างนะครับนะ skill ติดตัวก็คือเพิ่มความเสียหายคิ 26.6% ฮะ แล้วก็ skill รองครับผมเพิ่มประสิทธิภาพการกดขี่ฝั่งเรานะครับผม 17.3% อันนี้เป็นในส่วนของ level max แล้วนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะจิฮิโร่เนี่ยถึงแม้จะอัพเยอะก็ตามนะครับผมนะแต่ตัวของน้องแกไม่ใช่สายในการสร้าง damage ดังนั้นเนี่ยพลังโจมตีของจิฮิโร่เลยถือว่าค่อนข้างจะต่ำกว่าตัวละครปกติทั่วไป แต่จะโดดเด่นครับผมในเรื่องสถานะ CC อย่างมากนะสถานะ CC ก็คือ Crowd Control นะครับผมนะก็พวกสถานะผิดปกติต่างๆซึ่งบอสฮอนเนี่ยแพ้ทางแนวนี้มากๆและแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่ทำให้บอสฮอนเนี่ยติดสถานะ CC เนี่ยบอสจะตัวนี้จะถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับนะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของความสำคัญในการอัพ skill ของตัวของจีโร่ดีกว่า ตัวของจีโร่ต้องบอกเลยว่า skill ของจีโร่มีอันเดียวเลยที่เป็นภาคบังคับในการอัพนะครับผมก็คือ EX skill ครับผมของจีฮิโร่นะ โดยหลักๆเลย skill ของจีโร่อันนี้โดนบังคับให้อัพเต็มนะครับผมนะต้อง EX เต็ม 5 นะครับผมนะ ถ้าใครได้จีโร่มาไม่อัพ EX เต็มเนี่ยคือบอกได้เลยว่า เสียของครับ ทำไมถึงบอกว่าเสียของจิฮิโร่ไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยนะครับผมนะ นอกจากการลงบอสฮอนตัวเดียว คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นบอสฮอนเนี่ยจิฮิโร่คือ meta top tier เลยครับผมนะ คือเก่งมากๆเก่งโกงเลย แต่ถ้าเกิดไปทำอย่างอื่นนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลง arena การใช้งานด่านทั่วไปนะครับผมหรือการลง challenger จิฮิโร่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าเลือกอย่างมากเลยนะ คือเก่งกับบอสตัวเดียวคือเก่งโกง แต่ถ้าเกิดเป็นงานอื่นคือกากบะไลเลยนะ ดังนั้นเนี่ยจีโร่เลยถ้าเกิดจะได้ตัวละครตัวนี้มาก็เหมือนกับบังคับนะครับผมนะ ต้องอัพ skill ให้เต็มให้ได้ อัพเต็มไม่ได้ก็ต้องอัพให้เยอะที่สุดนะครับผมนะ เพราะจีโร่เนี่ยเก่งมากๆเลยในเรื่องของ EX skill นะค่า cost 3นะครับผม ซึ่งถือว่าถูกมากนะ แล้วก็ติด stun เป็นเวลา 7.5 วิ ซึ่งถือว่านานมากเลยครับนะ ต่อมาครับผมเรามาดู skill อื่นๆของจีโร่กันบ้างนะครับผมนะ skill พื้นฐานของจีโร่ครับ อันนี้เป็น skill ในส่วนของลดพลังโจมตีนะ ซึ่งก็เป็นสถานะ debuff นะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเฉยๆนะเพราะค่อนข้างจะเฉยๆมาก เพราะว่าเป็นการลดพลังโจมตี มันจะมีประโยชน์มากๆก็คือตอนเราลงระดับความยากระดับ insane ขึ้นไปนะครับผมนะโอเค ถ้าเกิดลงความยากระดับ insane ขึ้นไปเนี่ยอ่ะแน่นอนว่า ใช้ได้นะครับผมนะเพราะว่าบอส insane ก็ถือว่าอัดหนักอันหนึ่งอันนี้ก็คือในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการลด damage ระดับหนึ่ง ต่อมาครับผม skill ติดตัวนะครับผมนะเพิ่มความเสียหาย critical นะก็ทำให้ตีติดคริแรงขึ้น แต่ต้องบอกเลยครับว่าความเสียหายคริเนี่ยมันหมายถึงตัวของจิฮิโร่นะซึ่งต้องบอกว่าบอสฮอนเนี่ยมีความสถานะต้านทาน critical สูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า skill นี้ค่อนข้างจะดูด้อยค่ามากๆนะด้อยค่าพอสมควรเลย ต่อมาครับผมก็คือ skill รองนะครับผมนะเพิ่มประสิทธิภาพกดขี่ฝั่งเรา 17.3% ถามว่า skill นี้มีประโยชน์ยังไงคือต้องบอกว่าไอสถานะผิดปกติเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีโอกาสไม่ติดบ้างนะครับนะติดบ้างไม่ติดบ้างดังนั้นเนี่ยการเพิ่มนะครับผมตัวส่วนนี้ทำให้ตัวปาร์ตี้ของเราเนี่ยมีโอกาสทำให้สถานะผิดปกติติดง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ย skill อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง skill ที่น่าสนใจที่อัพถึงระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่นิยมอัพเต็มหรืออัพเยอะอะไรมากมาย ดังนั้นนะครับผมสำหรับตัวของจีโร่แนวทางการอัพ skill จีโร่ง่ายมากครับผมก็คือ EX skill นะครับผมอันนี้บังคับ max และก็ควรจะอัพเป็น skill แรกๆเลยต่อมาครับผม skill ต่างๆของตัวจีฮิโร่นะก็มีในเรื่องของ skill พื้นฐานนะครับนะลดพลังโจมตีอันนี้ก็ น่าจะประมาณ 4-7 นะ ส่วน skill ติดตัวของจีโร่ครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสในเรื่องของการไปแข่งคะแนนแข่งแต้มอะไรนะครับผมนะ skill นี้อาจจะไม่มีความจำเป็นในการอัพตัวด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแค่ผ่านนะครับผมนะคือต้องบอกว่าบอสฮอนเนี่ยมันมีความสามารถในการต้านทาน คีสูงมากดังนั้นการที่เราจะตีติดคีจึงเป็นอะไรที่ยากมากไปด้วยดังนั้นเนี่ยการเพิ่มความเสียหายคีนะครับผมนะมันก็ต้องตีให้ติดคีก่อนถึงจะได้เรื่องความเสียหายคีไงดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ยากมากตามไปด้วยแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าอยากจะอัพจริงๆก็คงจะต้องซีเรียสในเรื่องของการแข่งกับคะแนนชาวบ้านกันละกัน แล้วก็ skill ล่อนะครับผมนะก็อันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการน่าอัพที่สุดแล้วเพราะว่ามันช่วยให้ปาร์ตี้ของเราเนี่ยสามารถ CC บอสฮอนได้ง่ายขึ้นดังนั้น ง่ายๆเลยครับผมสิ่งที่ควรจะอัพอย่างแรกเลยก็คือ1นะครับนะบังคับเต็มสถานเดียวในส่วนของ EX skill รองมานะครับผมที่ควรจะอัพตามมาก็คือตัวของ skill รองนะครับผมนะ skill รองของนี้ก็คือ G Hero นะครับผมนะก็ประมาณ7นะครับผมนะเพื่อให้มั่นใจว่าเฮ้ยเราจะได้ตีติดสถานะ CC ชัวร์ๆรอมานะครับผมก็คือในเรื่องของ skill พื้นฐานอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการลด damage แน่นอนว่าถ้าเกิดเราทน damage ไหวเนี่ย skill นี้ก็อาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้เพราะว่า skill นี้ไม่ได้สร้างความเสียหายเลยครับมันแค่ติดสถานะลดพลังโจมตีเฉยๆนะแล้วก็สุดท้ายก็คือ skill ติดตัวครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการแข่งเพื่อวัดดวงเรื่องคะแนนต่างๆนะ โอเคนะครับจีโร่เนื่องจากว่าเป็นตัวละครนะครับผมที่อยู่สาย special และตัวของจีโร่เนี่ยไม่มี damage เลยแทบจะไม่มี damage เลยก็ว่าได้นะดังนั้นเนี่ยจีโร่เลยค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้านก็คือตัวของจีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพดาวอะไรเยอะแยะนะครับเอาจริงนะถามว่า3ดาวใช้ได้ไหม3ดาวก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้จริงเนี่ยอยากจะได้ในส่วนของ5ดาวขึ้นไป ทำไมจิโร่ต้องควรอัพประมาณ 5 ดาวขึ้นไปนะครับผมนั่นก็คือเราอยากได้เรื่องของ stack ครับผมเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนในส่วนของปาร์ตี้ให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะดังนั้นจิฮิโร่เนี่ย3ดาวเล่นได้ไหมเล่นได้ไม่ต้องอัพก็ได้นะแต่ถ้าเกิดอยากได้ประมาณว่าแข่งคะแนนกับชาวบ้านนะครับเราก็อยากได้ stack ของจิโร่เพื่อไปบวกให้กับปาร์ตี้เยอะขึ้นมาระดับหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยจิโร่เนี่ยเต็มที่แบบอัพสุดๆเลยนะไม่เกินเลยครับผม5ดาวปืน1อันนี้คือเต็มที่เลยนะแต่ถ้าเกิดใครจะไม่อัพ5ดาวปืน1จะใช้3ดาวก็ได้นะครับโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาตัวจิโร่เนี่ยลงเผื่ออนาคตเพื่อระดับ insane ก็ประมาณสัก5ดาวปืน1แหละครับนะหรือเผลอๆจะอัพแค่5ดาวธรรมดาก็ได้นะดังนั้นตัวจีโร่เลยไม่ซีเรียสครับผมในเรื่องของการอัพดาวเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยก็ว่าได้นะ โอเคนะทีนี้เรามาดูในส่วนของการอัพ skill ของตัวจีโร่กันบ้างนะครับผมนะโดยจีโร่ครับผมก็จะมีของนะครับผมนะดังต่อไปนี้เลย อันนี้ก็คือในส่วนของของอัพนะครับผมตัวของจีโร่ อันนี้นะครับนะจีโร่จะสังกัดโรงเรียนวาคิลี่ครับนะก็จะใช้ในส่วนของ disc นะครับผมกับจักรเป็นหลักเลยก็ยอมรับว่าสำคัญนะครับผมนะจีโร่นี่คือต้องไปหามานะใครขาด disc กระจักรก็ไปหาของนะผมนะจากร้านค้านะครับผมนะหรือสมุดอัพ skill ต่างๆในการอัพขึ้นมาก็ได้นะ จีโร่นี่ต้องหนักทางนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะในเรื่องของฝั่ง normal skill ต่างๆกันบ้างนะครับนะว่า skill normal skill ของพวกจีโร่เนี่ย ใช้อะไรบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นะครับอันนี้ก็คือจีโร่ครับนะก็จะเป็นในส่วนของหนังสือ skill ของมิเลเนียนแต่อย่างที่บอกไปอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าตัวของจีโร่เนี่ยไม่ค่อยมีความสำคัญนะครับผมในเรื่องของการอัพ skill พื้นฐานสักเท่าไหร่แต่ว่า skill รองของจีโร่เนี่ยถ้าเป็นไปได้จริงๆนะผมอยากจะให้อยู่ประมาณ7นะครับแต่ถ้าเกิดใครของไม่ไหวจริงจะอัพ4ก็ได้นะเพราะว่าคืออย่างน้อยคือเพิ่มให้มันติดชัวร์ถึงระดับหนึ่งนะเพราะว่าการที่จะโอกาสติดในส่วนของ CC เนี่ยบางครั้งมันไม่ติดการเพิ่มถ้าเกิดมันไม่ติดขึ้นมาเนี่ยเท่ากับเราเสียรอบ skill ฟรีเลยดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย7เนี่ยคือกำลังดีเลยนะ โอเคนะแต่ก็เพิ่มความซื่อของความชัวร์และกันในเรื่องของการอัดติดสถานะ CC ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จีโร่ก็มีเพียงเท่านี้นะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถือว่าอัพง่ายเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ L2D ของจีโร่นะครับผมนะก็อย่าลืมพัฒนาสายสัมพันธ์ครับผมของจีโร่จนถึงเลเวล5นะครับผมนะแค่นี้ก็เราก็สามารถได้ตัวของจีโร่ครับผมมาประดับ L2D หน้าจอละส่วนในเรื่องของคาเฟ่นะครับผมนะคาเฟ่เนี่ยตัวของจีโร่จะ interact นะครับผมกับ ทีวีนะครับผมนะทีวี นะก็ทีวีนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะถือว่าง่ายถึงระดับหนึ่งเลยอันนี้นะทีวีอันนี้เลยนะครับนี่นะ
あの。
โอเคครับ
私が手伝う。
ก็คงจะมารีวิวตัวละครจิฮิโร่เพียงเท่านี้นะครับผมนะหากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะอ้อแต่ก่อนจากกันขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทางช่องเราสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะโดยตอนนี้ครับผมนะทางเรือจิโร่กับ HotspringCat ครับผมได้ทำการจัดกิจกรรมร่วมสนุกแจกของรางวัลมากกว่า 5,000 บาทนะครับนะโดยกิจกรรมแนวทางการร่วมสนุกไม่ยากเลยแค่กดติดตามเพจของเรือจิโร่นะครับผมนะกับเพจผม YouTube กับ Facebook ของ HotspringCat แค่นี้ก็สามารถทำการร่วมสนุกได้แล้วนะครับนะ ลิงก์ของเพจกิจกรรมนะครับผมนะอยู่ด้านใต้คลิปอย่าลืมนะครับผมนะเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับผมนะแค่คลิกในส่วนของติดตามเพจเรือจิโร่ก็ร่วมสนุกได้แล้วนะครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ